ก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีคนกดติดตามถึง เก้าสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียว ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะผมอยู่กับผม PREWERTH นะผมวันนี้นะผมผมจะมาไขข้อข้องใจของใครใครเอ่อใครหลายๆคนรวมถึงผมด้วยนะก็หลังจากที่ผมได้ไปอ่านเอ่อคนต่างประเทศเนี่ยเขารีวิวหรือเขาเอ่อคอมเมนต์มาในคลิปอะไรต่างๆเนี่ยอันทุกทุกคนอาจจะงงว่าผมพูดถึงเรื่องอะไรใช่ไหมวันนี้ผมมาพูดถึงเรื่องโปรแกรม Fl Studio กับโปรแกรม Cubase เนี่ยอันไหนมันอัดเสียงดีกว่ากันนะครับเออฮะวันนี้เราก็มีสาระกันบ้างนะก็หลังจากที่ผมได้ไปดูเอ่อใน YouTube ของต่างประเทศแล้วก็ดูรีวิวของไทยหรืออะไรต่างๆเนี่ยผมก็ได้คำตอบมาแล้วนะครับผมก็วันนี้ผมจะมาสาธยายความให้ทุกคนฟังนะครับก็ส่วนของเอ่อเราจะมาพูดถึงข้อดีของโปรแกรมของสองโปรแกรมนี้นะครับผมก็อย่างแรกเลยก็คือหน้าตาการใช้งานอ่านี่คือของ Fl Studio นะครับอ่านี่คือผมเซตให้มันใช้งานเอ่อดูจะใช้งานง่ายนะผมดูหน้าต่างง่ายนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นของ Cubase อ่า <laughs> ดูความแตกต่างอันนี้ก็แล้วแต่คนนะผมเพราะว่าเอ่อใครเนี่ยมันมันก็อาจจะถนัดไม่เหมือนกันนะผมส่วนตัวของผมชอบของ Fl Studio มากกว่านะครับอ่าส่วนต่อมานะผมเราจะเอ่อเอา beat ลากลาก beat ลงมานะอ่าสมมติผมเอา beat อะไรที beat นี้แล้วกันอ่าลงมานี่เลยของ Fl Studio ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมแล้วก็เอ่อเอ่อเนี่ยเห็นไหมมันจะเห็นเส้นเสียงแบบชัดเจนเลยนะพอเรามาดูของเอ่อ Cubase นะครับเดี๋ยวเราลองลาก beat ลงมานะครับโอเคอ่ามันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เออส่วนตัวผมผมใช้คีย์ลัดของ Cubase ไม่เป็นเพราะว่าผมใช้แต่ Fl Studio นะครับ ก็เออไม่รู้เหมือนกันว่าดูยังไงนะครับ อ่าเดี๋ยวลองซูมไปใกล้ๆ อ่า นี่เลยผมปรับ อ่ามันมันมันก็สามารถปรับได้นะผมของ Cubase เนี่ยปรับได้หลายแบบเลยนะครับ ก็เออเออดีดีดีนะครับ <laughs> แต่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เพราะว่าอ่ามันใช้คีย์ลัดที่ผมถนัดไม่ได้ก็คือกด Control แล้วก็เลื่อน scroll เมาส์เออเลื่อน scroll เมาส์แบบเออของ FL นะครับผม คือผมใช้ FL จนชินไง เออ ก็เลยเออนึกว่าเออคิดว่าเออ FL มันใช้งานง่ายสำหรับผมนะครับสำหรับใครที่ใช้ Cubase ชินแล้วก็เออก็ก็นั่นแหละเออก็มันอาจจะง่ายสำหรับคุณนะผมแต่สำหรับผมมันยากนะครับส่วนของ Cubase เนี่ยอุปกรณ์ต่างๆ การ cut การอะไรเนี่ยสามารถกดคลิกขวาแล้วก็เลือกได้เลยนะครับผมนี่เป็นกรรไกรตัดตรงนี้เป็นลบหรือจะเป็นการซูมเป็นอะไรแต่ผมให้กดคลิกขวาค้างแล้วก็เลือกส่วนของ Fl Studio เนี่ยมันจะมีด้านด้านซ้ายบนเห็นไหมนี่เลยหรือเราจะใช้คีย์ลัดก็ได้ แต่มันมีวิธีเปิดคีย์ลัดเลยนะแต่ผมลืมไปแล้วนะครับก็โอเคประมาณนี้นะครับก็ส่วนของต่อมาผมจะพูดถึงการอัดเสียงแล้วกัน เนื่องจากผมได้ไปศึกษาค้นคว้ามาเนี่ยโปรแกรม Cubase เนี่ยเขาสร้างมาสำหรับอัดเสียงนะครับผมอัดเสียงแบบเสียงร้องประมาณนี้นะผมแล้วเขาก็สามารถแก้ไขเสียงได้นะผมแบบเออละเอียดเลยนะเออเป็นโปรแกรมที่ค่อนข้างที่จะแก้แก้ไขเสียงเนี่ยละเอียดมากนะผมก็เราจะลองดูนะผมเดี๋ยวผมจะอัดให้ดูอันนี้คือเพลงอะไรวะ เออ เพลงอะไรวะผมก็ลืม <laughs> อ๋ออ่านมันน่าจะเป็นเพลงเอ่ออะไรวะจำไม่ได้นะครับผมผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน อ๋อผมจำได้แล้วผมเพลงนี้เป็นให้ให้คุณเป็นดวงจันทร์นั่นเองนะผมเดี๋ยวผมจะลองลองให้ทุกคนฟังดูนะครับอ่ะก่อนก่อนเราจะร้องเราต้องมาเพิ่ม audio อ่าเป็น track ใหม่ก่อนนะครับอ่ะเราจะมาลองดู โอเคครับผมตอนนี้เราก็อัดเป็นเอ่อเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วส่วนตัวของผมผมไม่ค่อยถนัดการเอ่อซูมการอะไรเท่าไหร่นะครับอ่ะแล้วเรามาฟังดูนะครับโอ้ baby เธอน่ารักบาดใจเจอเธอครั้งแรกเธอน่ารักกว่าใครประมาณนี้นะผมคืออ่าโปรแกรมเนี่ยมันเหมาะสำหรับการแก้ไขเสียงแบบมืออาชีพเลยนะเอออันนี้ผมคลิกเอ่อ double click เข้ามานะแล้วก็กดมาอ่าอะไรสตูดิโอเนี่ยเราสามารถมาเลื่อนปรับคีย์ของเพลงได้นะครับนี่เลยเห็นไหมสมมติเอ่อเราร้องคร่อมคีย์ใช่ไหมมัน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 ก็จะมีบอกเออเห็นไหมอันนี้คือต่ำเกินไปแล้วเราก็จะดึงขึ้นไปนะประมาณนี้นะครับก็มันเป็นโปรแกรมที่ค่อนข้างที่จะ
แรก เจอเจอ
ละเอียดพอสมควรกับการอัดเสียงนะผมแต่
ใจใจ
โปรแกรม เอฟ แอล เนี่ยมันก็มีเหมือนกันแต่มันจะใช้ยากแต่มันไม่ละเอียดเท่านี้นะครับ
ทองทอง
อ่าเห็นไหมผมจะดึง
ปู
ให้มัน
มองมอง
คีย์ตรงๆนะผมอ่าลองดูว่ามันจะเพาะขนาดไหนนะ
A few moments later.
โอเคครับตอนนี้ผมก็ได้ปรับเสียงเออเป็นที่เรียบร้อยแล้วให้มันตรงคีย์ขึ้นนะก็เราจะมาฟังกันดูนะครับอ่าเราเรามาฟังกันเลยนะครับผม โอ้ baby เธอน่ารักบาดใจเจอเธอครั้งแรกเธอน่ารักกว่าใครมองประมาณนี้ผมคือเป็นโปรแกรมที่เอออัดเสียงแล้วมาปรับแต่งแบบละเอียดมากผมเป็นโปรแกรมที่เออหลายๆคนใช้กันนะผมแบบโปรดิวเซอร์ดังๆใช้กันนะครับผมหรือแบบที่ผมเห็นนะที่ผมเออเห็นแวบๆก็คือสลันก็ใช้นะผมแต่เป็นเวอร์ชันเออสิบกว่าๆนี่แหละเออประมาณนั้นผมก็ถือว่าเป็นโปรแกรมที่ตัดเสียงร้องได้ดีที่สุดเลยก็ว่าได้นะผมส่วนต่อมามาดูที่โปรแกรม Fl Studio ครับผม เอฟ แอล เนี่ยหน้าตามันใช้งานง่ายมันเหมาะกับการ loop ก็คือการทำ beat นั่นเองนะผม เอฟ แอล เนี่ยเหมาะกับการทำทำ beat มากที่สุดนะผมส่วนอัดเสียงก็ได้นะผมแต่มันไม่ดีเท่า Cubase นะผมประมาณนี้นะผมก็เออหลายๆคน อาจจะใช้ เอฟ แอล ในการอัดเสียงนะผมก็ได้นะผมแต่มันไม่ผมคิดว่าเนี่ยความละเอียดเนี่ยสู้ของ Cubase ไม่ได้แล้วก็ความง่ายเนี่ยสู้ของ Cubase ไม่ได้สำหรับการตัดแต่งเสียงนะผมแต่การใส่พวกเอฟเฟกต์พวก auto-tune พวกอะไรเนี่ยผมว่าเออของ เอฟ แอล เนี่ยมันดูง่ายกว่านะครับแต่เออของมันก็เหมือนเหมือนกันแหละแต่ผมใช้ เอฟ แอล จนชินนะเออผมก็เลยว่า เอฟ แอล มันง่ายกว่านะครับผมก็มีประมาณนี้ผมก็สำหรับคลิปนี้ก็สรุปคือถ้าคุณจะเอาไปทำ beat นะผมเอ่อทำเกี่ยวกับการวนซ้ำเนี่ยของดนตรีใช้เป็น เอฟ แอล ดีกว่านะผมแต่ถ้าเป็นอัดเสียงร้องเนี่ยของ Cubase ดีกว่านะผม Cubase เนี่ยดีกว่านะเออประมาณนี้ขอสำหรับวันนี้ก็คงเป็นเท่านี้เนาะขอบคุณทุกท่านที่รับชมกันด้วยนะผมขอบคุณครับ